ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทางมาหาปู่ห้าเจ็ดแปดอีกนะพี่น้องครับปู่บอกมาด่วน นะฝันดี ฝันดีคักฝันได้คักว่าสั่นปู่ว่า <laughs> เอาก็เลยพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาปู่นะครับผมมาฟังนำกันว่าปู่ฝันแบบใดนะครับปู่คือดีใจคักแท้นะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะพี่น้องบรรยากาศโอ้แดดพี่น้องนะครับปีนี้ไม่หนาวเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ <laughs> เอามาหอดมาถึงนะครับผมครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันพี่น้องครับพึ่งมาหอดนะครับผมจอดรถ นะครับก็เข้ามาหาปู่นะครับผมเอามาฟังมาชมนำกันปู่ว่าฝันดีนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการ
ครับ
เจริญพร
เจ้าค่ะ
ผม
ฝันนั่น มือต่องวด
ครับ
คือว่าให้ฟังต่องวดบัดนี้ขึ้นสองมาก็มาอีกคือเก่า
ครับ
ขึ้นแรกมาเขียนให้เลขใส่ฝ่ามือใส่ให้เลขห้าเว้าให้ฟังอยู่
ครับผม แมนปู
ขึ้นต่อมามาเขียนเลขหกใส่บัดนี้
ครับ
นั่นล่ะเขียนใส่มือนี่มือเดียวเนี่ยเขียนใส่
เขียนใส่มือเดียว
สองเที่ย
ครับ
แต่ว่าระวังมันเป็นเจ้าที่เจ้าภูมิผีบอกหนคนบอกขึ้น
ครับ
นั่นล่ะ เลขฝัน
อืม พุ่มเจ้าที่บ่ปูปู พุ่มบ่ปู ปู พุ่มบ่ครับ
ก็ เพิ่นว่าเจ้าที่ก็คือจังบ่แม่นปู่ดำย่างมาแต่ศาลาพุ่น
ครับ ครับ
มาเขียนใส่มือให้
ครับ อืม เลขฝันนะพี่น้องเด้อ
ตัวเดียวนี่
หาหกเลย
เออเขียนใส่มือให้
มือแรกมาเขียนให้หา
ห้า เออเมื่อสองมาเขียนให้เลขหก
มือสองมาเขียนให้หก
เออ
อื
แต่ว่า
ม
ให้จำคำโบราณเพิ่นว่าผีบอกหน
ครับ คนบอกขึ้นครับ
คนบอกขึ้น นะ
ก็จะบ่หาหาหาเจ็ดบ่ปู
เมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันว่าหมู่เดียวกันมาลักเอารถ
ครับผม
มันมีความผิด มันหารถบ่ได้
ครับ
มันก็เลยมายืมรถ
มายืมรถปู
ยืมรถแล้วอาจารย์ว่าซั่น
ครับ
ก็ว่าถือใจซื่อว่าหมู่เดียวกัน
ครับผม
มันเอาไปมันสิหนีมันมีความผิด
ครับ
ไปแล้วมันไปขี่ไปไหนแล้วรถหมุนแอบๆเลย
อืม
บ่มีหม้องดีเลยรถ
ครับ
ก้นก็ย่อเขาทั้งหน้าก็ย่อเขา
โอ้
บาดนี้ มันพอมันไปเห็น
ครับ
พอมันน่ะรถร้านพอมันมันเป็นร้านซ่อมรถที่อุปกรณ์ว่าง่ายคือเฮ็ดรถ
ครับ
นะ รถเพรถพังรถหยังเอาไปเฮ็ดใหม่นะ
ครับปู
ไปก็ ลูกน้องหลายคนเนี่ยเด้บ่แม่นผู้เดียวเด้ลูกน้อง ลูกน้องหลายคนเนาะรถซ่อมรถอู่ซ่อมเนี่ย
ครับ
บ่นั่นก็แตะดึงนั่นผู้นี้ก็ดึงเนื้อมันเฮ็ดให้กูใหม่ตัวนี่รถนั่นน่ะเฮ็ดรถใหม่เลยนะรถคันออกมาก็เป็นรถคันเก่าแต่ว่าอุปยังเอาเฮ็ดใหม่เบิด
ครับปู อ่า แต่งอุปกรณ์ให้ไหมหมด
นะเออใหม่เบิด
ครับผมอืม
ทะเบียนมัน
ครับ เขียนตะเลขก็ได้ปู อ่า
บส
บส
เก้าสองหนึ่งแล้วทะเบียนรถนะ
ทะเบียนรถปูเก้าสองหนึ่งครับผม
อ่า
อันนี้เลขฝันเนาะปูเนาะเอาปูเขียนเลขไอ้รัฐบาลไทยไปให้นำเลย
เออเออเขียนอันนี้เบ้าเพื่อว่าฝันที่ซื้อ
ครับ
บน
ไอ้ปูย้ำให้อีกท่านผู้ชม
เก้าเม็ดเดียว
อ่า เก้าเม็ดเดียวนะพี่น้องมือนี้ปูวา ฝัน
วิ่งเก้า
อ่าฝันได้อีก เก้าหนึ่ง
ตรงกันแล้วเด้ให้ไปก่อนให้ก่อนให้ก่อนเก้าหนึ่ง
ตรงกันนะปูเนาะ ครับ
เก้าสี่
ครับ
เก้าเจ็ด
ครับ
เจ็ดเก้า
เก้าเก้าแค่นี้เนาะปู
ถ้ามันออกเบิ้ลก็ถือคือเก่า
ครับ
อ่านั่นแหละ
ล่าง
ห้า
ครับ
ห้าสาม
ครับ
อันนี้ มันตัวเด่น ผีบอกหนคนบอกขึ้น
ครับ
ห้าเจ็ดบ่ได้
หาเจ็ดบ่ได้บ่ปู
เจ็ดดับล่างเอาบวกกัน
ผีบอกหนก็เลยลดลงเหลือหาหา
นั่นละมีเท่าหนึ่งสองสามหาหนึ่งกับว่าได้มีเท่านี้
ครับ ครับ เอาอีหยังบวกกันปูได้เจ็ดคือเจ็ดบ่ได้ ปู เจ็ดคือบ่ได้เอาหยังบวกกัน
บ่ได้บ่ได้เจ็ดห้าห้าเจ็ดบ่ได้เพราะว่า เลขดับมันก็บ่เคยผ่าน เอาบวกกัน
เอฟ ซี ถามมาอยู่งวดนี้ดับตัวใด <laughs> ดับอยู่วะ
ดับอยู่งวดว่าหันกะ
อ่า
งวดว่าหันกะดับสี่ล่าง
ดับสี่ลาง
อ่าบนดับอยู่อีหลีเออสี่ดับอยู่บนแต่ว่าสี่ดับล่าง
ดับบ่อยู่ ปู อ่า อ่า
หนึ่งลบหลักหน่วยล่าง
ครับ
และแปด
ครับ
ดับแปด
ดับแปด
เอาสองตัวบวกกันอีก
อ่า แปด
งวดก่อนเมื่อออกแปดห้าแปดกับห้าเป็นสิบสามสามดับล่างกับบ่มี
ครับ
หนึ่งลบห้าเหลือสี่สี่ดับล่างมันกับบ่มีมันขึ้นบน
อ่า งวดนี้
บ้านนี้เจ็ดบ่มีแปดกับบ่มีล่าง
ไอ้ เก้าลบหนึ่งเหลือแปด แปดไม่มีล่างงวดนี้อ่า
หนึ่งลบเก้า มันออกแปดเก้าเลย
<laughs> ครับ
หนึ่งลบเก้าเหลือแปดบ่มีแปด
หนึ่งลบเก้าเหลือแปดอ่า
แปดกับเก้าบวกกันเป็นสิบเจ็ดอีกวันนึง
ครับ
นั่นล่ะ
เจ็ดกันเลยดับ
บ่มีเออ
ดับล่างคือกันปะปู
ดับ
เจ็ดกับแปดดับล่าง อืมปูเขียนเส้นเห็นนะดับล่างเจ็ดกับแปด
บ่มี
<laughs> ปูว่าดับล่าง จะอยู่ว่าท่านผู้ชม
เจ็ด ดับแปดดับเจ็ด นี่ล่ะเลขดับล่าง
ครับ
เก้าบวกแปด เป็นสิบเจ็ดดับล่าง
อ่าเก้าเก้า
หนึ่งลบเก้าเหลือแปดนี่สองตัวนี่
ครับ อ่า เอาปู ผู้ที่เพิ่นบูชาเนี่ยเพิ่นโอนมาให้และบ่
บ่ได้
<laughs>
บ่ได้โอนเงินมาให้เลย
เออ
เมื่อวานไปส่งของ
อ่าส่งของให้อ่า
อ่า ค่าเย็บผ้าอยู่สั่นเดี๋ยวเย็บผ้าก่อนจะส่งให้มิดซีรีเลย
อ่า อ่า <laughs> เอานะครับท่านผู้ชม อ่า นี่ครับ ปูฝันดีปูบอกว่ามาด่วน
คือคือลืมสามตัวให้สามตัวให้
เอาสามตัวปู หกเจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้าเอาตัวตัวปากกาแดงเน้นให้นะครับปากกาแดงปู เอาเน้นให้ เอฟ ซี เพื่อนนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ
ก็ทะเบียนรถเนี่ย
เก้าหนึ่ง
ความฝัน
นี่เลยปูอันนี้เด้ล่าง สามห้าห้าสามอ่าเอาท่านผู้ชม นะครับปูว่าฝันดี นะครับ คืนหนึ่งมาเขียนใส่มือให้เลขหารมาปู
นะ
คือขึ้นไอ้ที่แรกเขียนให้หา
ย่าน อ่า
บาทมาเขียนให้อีกคืนหนึ่งเขียนหกบ่ปู
เขียนในเลขมือเลขหกห้าบัดนี้มาเขียนเลขหกว้ายมาเขียนที่ละสูงที่ว่าวะ
ปู จะบอกเป็นห้าห้าหกบ่ปู
มือนั่นห้าเด้
ครับ เขียนเลขหาใส่
เอาระวังมันเป็นห้าห้าก็ได้
นี่ครับ เอฟ ซีกับวาอยู่
เออ ห้าหกก็ได้อันนี้ฝัน
ครับผม
เพิ่นมาเขียนใส่มือให้เขียนเลขห้าขึ้นเลขขึ้นต่อมามาเขียนเลขหกให้มาให้แต่ละตัว
ครับผม
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
ครับ
อืม
อืม
ตะกี้ก็ เลขออกแล้วหกสอง
ครับ
ดันนั่นนี่เป็นหกสามเห็นบ่เนาะโอ้ยตั้งแต่มาขึ้นแต้มหนึ่งมัน
อ่า อันนี้ทะเบียนรถฝันมาเขามาขโมยไปบ่ปู
โอ้ยหมู่เดียวกันมันลักเอารถไป
อ่า
มันต่ำต้นไม้มูลแอบแฮบ
พัง พังงับเล่นบ่ปู
เอ้ยพังเบิดเลยบ่มีน้อยมองดีเลยดนแล้วได้บ่ฝันเกี่ยวรถ
ครับผมอืม
งวดตะกี้ก็ฝันว่าเขาลักเอารถ มันก็ไปออกเก้าหนึ่งล่างบ่เอออ่า
ครับอืม
อันนี้คือกัน
ครับท่านผู้ชม
ฝันว่าลักหมู่เดียวกันมาลักเอา
ครับปู
มันมีความผิด
ครับ
พอมันสิขา หายืมรถใส่กันบ่ได้มายืมรถนำตัวถือว่าหมู่เดียวกันเนาะก็เลยให้ไป
อืม ครับ
ให้ไปแล้วมันครับไปส้นต้นไม้จังไดล่ะมูลแอบแฮบหยอบาดโลบ่มีแนวดีเลย
ครับ แต่ว่าเขาเอาไปซ่อมให้งามเลยบัดนี้เอาไปแต่งให้บ่ปูเขาไปแต่งให้ไหม
เออเขาเฮ็ดให้ใหม่ เออแต่งให้ใหม่พอมันเป็น
อู
ร้านเฮ็ดรถอ่าอ่า
ล้านล้าน อ่า
มาดึงมายืดมาหยังออกคือเขาเห็นในน่ะ
เฮ็ดให้คือเก่าเลยบัดนี่
เป็นรถ
อ่า
คันเก่านั่นล่ะ
อ่าแต่ว่าแต่งให้ไหม
แต่งแต่งใหม่
อืมเอาท่านผู้ชม นะครับ
โดนแล้วบ่ฝันเกี่ยวรถน่ะ
อ่าถ้าฝันนวดอันฝันออกเก้าหนึ่งนะปูเนาะ
อ่า
อืมเอาท่านผู้ชมเลขฝันปูก็คือ
หนึ่งกับเจ็ด ตัวเดียวกัน
<laughs> ตัวเดียวกันว่าปู
อ่า
อืม นะครับปูว่าฝันไอ้ที่ฝันมาอ่ามีผู้ชายมาเขียนใส่มือให้ยางออกมาจากศาลานะครับเขียนเลขหาปูว่าอีกคืนหนึ่งนะครับมาเขียนมาเขียนเลขหกใส่บ่ปู
เขียนใส่มือนี่ให้เดมือมาที่แรกห้านิ้วเดไปเขียนเลขห้าให้ตัวเดียวพอ
อืม ครับ
มันขึ้นสองมามาเขียนให้เป็นเลขหก
ครับ
นั่นล่ะให้สองคืนให้แต่ละตัว
อืมอืม ครับ เอาท่านผู้ชม
มันมาบังกันบ่วะ อืม
บนวิ่งเก้าด้วยพี่น้องเด้อ
ว่าจิบังไปตัวหนึงบ่
ครับ <laughs> บนวิ่งเก้านะครับ อันนี้ปูเขียนย้ำให้อีกพี่น้อง มาย้ำได้ปูก็เขียนย้ำให้นะครับให้ เอฟ ซี นะครับเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้านะครับ เบิ้ลคือ เก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สูตรนี้มันก็ปูก็ได้ให้ตั้งแต่ที่แรกนะครับ ตั้งแต่มาหาปูตองวดนะครับ ไปตรงกันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ จังบ่หลายตัวไปว่างไดก็ได้ตรงกันนะครับก็มาตรงกันก็ง่ายบ่หลายตัวพี่น้องนะครับ แต่ละเส้นแต่ละจานสูตรมาตรงกัน สามตัวหกเจ็ดเก้านะครับหลักกะสี่เจ็ดเก้าล่างห้าเม็ดเดียว
ให้จับเอาอยู่นี่
ครับปู
เนาะ
ห้าสามสามห้าห้าสองห้าห้าอ๋อปูว่าให้จับ
แปดเก้าบ่ ล่าง แปดเก้าได้เนาะ
ล่าง ล่างแปดเก้าปู ครับ เจ็ดเก้าให้จับเอาได้หนึ่งปปู
อยู่นี่
ครับ
ส้นแล้วได้ป่ะนี่
ครับ ชนกันที่เก้า
ตัวนี้บวกกันก็ได้เก้า
ครับ ได้แปด
แปด
ได้เจ็ด เก้าเจ็ด <laughs> เอาครับท่านผู้ชมนะครับเนาะเนี่ยปูเห็ดให้ว่ามันชนกันที่เก้าเจ็ดขึ้นตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ
ส้น
อันนี้อันนี้สูตรยังปูเนี่ย
ลอยมาเลย
ร้อยมาลัยท่านผู้ชมนี่ร้อยมาลัยแคปเอาด้วยพี่น้องเอาสรุปให้แล้วเลขฝันปูพี่น้องขึ้นแรกไม่เขียนไหนหานะครับผู้ชายนะครับเดินออกมาจากศาลาปูว่าฝันเห็นเป็นผู้ชายบ่บ่เป็นปูดำเดินออกมาศาลานะครับเขียนบอกว่ายืนมือมาเขียนใส่มือให้เลขหานะครับบาทนี้ปูฝันย่ำฝันซ้ำอีกเลยเบาถองมาว่ามาเขียนเลขหกให้อีกนะครับฝันนะครับว่ารถนะครับปูว่าหมูกันนี่ละมาขอยืมไปพังเมดวสันนะครับผมแล้วก็ซ่อมกลับขึ้นมาให้ไหมนะครับเก้าสองหนึ่งทะเบียนรถเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับชุดบนล่างแล้วก็เลขฝัน ครับแคปหน้าจอพี่น้อง ครับกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับท่านผู้ชม อันไหนปู
นี่ก็เจ็ด
เจ็ด
นี่ก็เก้า
ครับ
นี่ก็เก้า
เก้า
นี่ก็เก้า
เก้า
นี่ก็เก้านี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดระวังดีๆ
ครับ <laughs> มี มีแต่เจ็ดกับเก้านะปูเนาะ
อ่าอ่า
ครับเอาท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้าครับผม กราบขอบคุณขอบคุณปูสวัสดีครับ